น้อยมาลา กิติพงษ์ดวงมณี
มาเด้อจ้ากำลังรับปริญญาเด้อจ้าเด้
เกียรติศักดิ์ชาวสวน แก่นชัยสมสมัย
อ
ธนาทิพย์เพ็งดี
บัณฑิตกำลังรับ
จารุวิทย์พัฒวิชัยโชติ
กำลังรับปริญญาค่ะยินดีกับบัณฑิตด้วยนะคะ
ถาปกรณ์ทูลเอี่ยม ณรงค์ชัยล่ามโน
ลูกแม่ยาแม่ยาหน้าเตา
ณัฐชัยเครือคุณากร ณัฐพงศ์ศรีปักผล
รับบัณฑิตนะคะกำลังรับบัณฑิตนะ
ไกรลีลาสัจรน ตะวันกิติอาสา ทรงยศศรีแสงยง
บัณฑิตกำลังรับยินดีด้วยนะคะยินดีกับแม่ยาด้วยเด้
ทศพลสุขทรงพล ธีรพัฒน์นามมูลกุล
อ
ธนกฤษรัตนเสรีกุล
ยินดีด้วยนะจ๊ะมาความยินดีกับแม่ย่าด้วยจ้ะเด้
ชนะนนท์บุภาโสภา
อ รับปริญญา
ธนพลชาไทย
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยทั่วประเทศเนาะ
ธนรัตน์นินนมะ ธนากรบุญชูเขียว
ยินดีกับแม่ย่าด้วยจ้ะเด้
ปัญญาลักษณ์ช่วยยอด ธีรพัฒน์ลิยง
อ
นทีชาวป่า นนทกรหมอกชัย
เออ
นรบดินทร์พัน
บอกใช่ก็มี
หมอกไส้ก็มี
เทพ นริศราคุณบู
มาเบ
ปิฏิภาณศรีแพงผ่อง
ดสิคนมาคนดี
ปฏิวัติประชาโรจน์
มาเด้อจ้ะเด้อมามีความยินดีด้วยนะคะ
ปิยศักดิ์สุขทองสา อดุลพลไกรโคกสูง
แล้วคนเขาก็บ่มารับ
พัชรพรวงขุนทศ
แมนบางคนเขาก็บ่มาหรอก
พรพิมลแก้วยาศรี
ความยินดีกับแม่ยาด้วยนะค
พันนิตาแซ่จึง พัน
ฮะ
ะ
การสารรัตน์
รับปริญญาเด้อจ้ะเด้
พานทองแท้สุวรรณสน
อ
ได้ได้
พัชร
บัณฑิต
บ่
กร
บัณฑิต
ได้
รัชตะ
ทุก
เบิดเลยว่าแต่นั่น
คน
มหาศาล
เขาส่งไปฮอดบ้านเลยไป
รังสรรค์ดวงมณี
มีความยินดีกับบัณฑิต
เขาแจ้งมาว่า
เรืองฤทธิ์วังคีรี
ด้วยนะคะ
ฤทธิชัยธรรมสุจิต วงศธรคำมา
นี่แม่ค้าหน้าเตานั่งอยู่นี่จ้ะ
วรพจน์คุณบัวลา วรพันธ์ต้นแก้ว วรากรกันทบัณฑิต
บัณฑิตหลายหลายพี่น้องเอ
วัชรากรดุลยวุฒิ วิท้ยามูลมณี
ย ส้น
วีรศักดิ์ป้องเรือ
หลายคักหลายเนาะ
วุฒินันท์แปดกลาง
สารมาปูนี่กูสิรับ
ศิวกรทิพย์ผล สุภวิทย์บำรุงกุล
เฮ้ยของปูง่วงนอนก็มีพะนะ
วันนี้ไปไปแท้ๆไปฮอดแท้ๆ
สรวิทย์ทับซ้าย สุวิตาศรีวัดลา
นี่พี่น้อง
สิทธิชัยสม
เออ
อืมคนหลายหลาย
ทรัพย์ สุวัฒน์วงชู
เออ
อืม
สุวัชชัยเมฆวัน
ให้ดูเดี๋ยวโทรมาจริง
อืม
อธิบดีด้วงทอง
ส่วนส่วนนี้จะ
อนุชาอ้วนสิมมา
ๆเสถียรวันนี้
ท่วมห้องห้องน้ำ
อภิวัฒน์
วันสิบห้า
พิเศษ
เสถียร
ค่ำ
ก็มี
วัน อภิสิทธิ์เขตนคร
ห้องน้ำพิเศษก็มีจ้ะเด
วันนี้
อภิสิ
้อ
วันพระสิบห้า
ทธิ์เทพถาม
มาเด้อความ
ค่ำเอาแม่เสถียร
อภิสิทธิ์
ยินดี
ไปลงบาน
ศรี
กับแม่ย่า
ที
ประเสริฐ
หน้าเตาเด้อค่ะเด้
นริศราเคนบู
อ
บอกบอก
คนหล
ปฏิภาณศรีแพงมน
เกษตรออฟมาเอาแม่เสถียรไปโรง
ายหลายทั่วประเทศ
ปิยวัฒน์
พยาบาลที
ค่ะพี่น้องเอ้ย
ประชาโรจน์
หลายคักหลายแน่พี่น้องป้องไป
ปิยศักดิ์สุขทองสา พดุงพลไกรโชคสูง
นี่หลายคักหลายแน่พี่น้อง
วิทยามูลมณี วีรศักดิ์ป้องเรือ
อืมปึ๊บ
วุฒินันท์แฝดกลาง
หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ศิวกรยิบผล สุภวิทย์บำรุงกุล
อืม
แม่น
สรวิทย์ทับซ้าย
กำลังรับปริญญา
เลียนแถวกันไปเลยเพราะว่ามัน
สวิตาศรีวัดลา
ใบประกาศอันเดียวกัน
สิทธิชัยสมทรัพย์
องคมนตรีสรยุทธรัตนจินดา
อภิสิทธิ์เขตนคร อภิสิทธิ์ เทพถามอภิสิทธิ์ศรีประเสริฐ
รับปะปะ
แต่ว่าสันวันนั้นเขาก็ให้เปลี่ยนคือเด่นนะ
อัฐกรศรีหานาถ
รับปะรับกับองคมนตรีเด้อจ้ะเด้
อัศดาวุฒิธรรมสิงห์วงศ์
อ
เอกสิทธิ์ชัยจันทร์
ยินดีกับบัณฑิตด้วยนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาสุวรรณบุตร
เป่าไปมันส่งน้ำกล
ว่าที่ร้อยตรีหญิง
เออแม่น
อืม
วนิดาปราบนอก
มาเด้อจ้ะเด
ว่าที่ร้อยตรี้จักรพัฒน์สาธนโสพล
อมารับเด้อจ้ะขอรถ จ้ะรถรวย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 
ว่าที่ร้อยตรีวันชัยตรีวัชรการ
รถส่งคนโดยสารเด้อจ้ะเด้อมีรถ
ว่าที่ร้อยตรีหญิง
ส่งบัณฑิตพร้อมส่ง
อริสราสุวรรณคาม
คนโดยสารไปบ่ต้องยากยาก อืม
กิตกรโชติกุดแคน
มาด้วยความยินดีกับปริญญาเด้อจ้าเด
จุฑาทิพย์เลี่ยงจันทร์ พ้รมุนีบุญทิพย์
อมาเด้อพวกคนหลายหลายพี่น้อง
อริสราว่ายตน
อืม
ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือพะนะ
บุษพรบำรุงชัย
อืม อยู่อั่นโคราชจ้ะ
ธัญดาวงศามาศ
อยู่โคราชมื้อนี้อากาศก็ดีดี
พิมนิกาสุขเหล็ก พรณชชาอบสุข
บ่ค่อยร้อนเดะจ้ะ
สิรินทิพย์คำสา
รับปริญญาซุเที่ยร้อนร้อนมื้อนี้มาเย็นแท้
สุนิตาแก้วพรหม
อากาศก็ดีเบิ่งแหน่บดแล้วพี่น้อง
สุนิตาโจทวัง ภควตีคำปัญสัง
บ่แดดเดะแต่มันดีอากาศปีบ้านนี้มื้อนี้
ภริพรสานาวี อัศดาวุฒิสารภักดี
อากาศดีละหายพี่น้องเอ
กมลชนกไอ้มาศ
ย เบิ่งดู อากาศดีอีหลีเดะ
ชลิตาสืบสะอาด
คือฝนสิตกนี่
พิชยาพรตกสมัย
อากาศเย็นเย็นรับปริญญาซุเที่ยน่ะได้ถอดผ้าไหมออกเด้อพี่น้องเอ้ย
อาทิตยาเดี่ยวผา จิราพรจันทสิทธิ์ ปนิสาแสงนิน
อืม มื้อนี้บ่ได้ถอดเดะเย็นดี
สิริโสภาเรืองรัง สุพนัสดอนพิชัย
มีแต่คนสวยสวยมีแต่คนงามงามรับปริญญาลูกหลานนะจ้ะเด้
เอกรินสอนสิริ กัญญารัตน์ไตรริน
อ ยินดีกับบัณฑิตทุกคนเด้อจ้ะเด
พงษ์พาบุตรดา ณัฐพร้บุญมาลาภ
อยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะคะ
ธัญรัตน์ศรีโยวงศ์บรรทัศน์อุปรักษ์
อืม ยินดีด้วยพ่อแม่ภูมิใจเด้อจ้ะเด้
อิทธิชัยธรรมชัย พิพัฒน์ทองรำน้ำ
อได้รับปริญญา พ่อแม่ภูมิใจนำ
วชิระบุญตก สุภวัฒน์ฉัตรวิเศษ
ภูมิใจหลายอืม เฮ็ดให้พ่อแม่
หทัยชนกกิติกุล
อืมส่งเรียนแล้วก็พ่อแม่ก็ภูมิใจนำเนาะจ้ะเนาะดีใจนำ
อาริชาคามี ปริญญาบัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
แม่พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อที่ลูกหลานได้รับปริญญาเอาความสำเร็จมาสู่
ธิติมาเพิ่มพูน กิติยาพรสุขรัตนชัย จารุวรรณฉัตรราง
ไอ้พ่อสู่แม่เนาะจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะ
เจษฎาพรเสาโท
อืมสมกับเราส่งเรียนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ณัฐฤดีจงโจกลาง ปาริดาอ้นโน พัชราพรเกตวันโชติสนามชัยสุขเนียน
อืม ขอบคุณหลายๆที่แม่เตือนมาไลฟ์สดให้ฟังเด้อจ้ะเด้อมาไลฟ์ให้เบิ่ง
สุดารัตน์บุญใหญ่
อืมขอบคุณหลายๆ
ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
ติดตามแม่เตือนมักม่วนได้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มารับปริญญาขอบคุณค่ะ
กัญญาวีศรีทา
สวัสดีค่ะ
อาทิตยาเพชร